เขาก็ไม่ได้มารู้จักผมอะเขาไม่ได้มารู้ว่าแบบ เขาบอกว่าเพื่อนร่วมงานที่ไหนหอมหัว ผมก็ไม่ได้ไปหอมแบบไม่มีกล้องอะเข้าใจปะนั่นคือคอนเทนต์ผมสมัยก่อนอะผมก็ไม่ได้หอมหัวนานแล้วอะไรเงี้ยซึ่งผมก็คิดว่าคนแบบคนเลิกกันอะมันก็เสียใจอยู่แล้วอะ คนเราแบบเลิกกันอะมันก็เสียใจละ แค่โดนทิ้งอะแค่นี้กูก็เสียใจพอแล้วกูต้องมาโดนคนวิจารณ์อีกเหรอ
กลายเป็นดราม่านะคะที่ทางด้านของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเนี่ยออกมาโต้กลับทางเพจดังอย่างตุ๊ดรีวิวจากการที่มีการวิเคราะห์ค่ะบทสัมภาษณ์ในรายการซึ่งก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นะคะจนนิกกี้เองก็ต้องออกมาโต้ตอบค่ะเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่นิกกี้ ณฉัตรไปออกรายการหม่ำโต๊ะเดียวของพี่หม่ำจกมกซึ่งก็พูดถึงสถานะความรักว่ากำลังโสดแล้วก็เพิ่งเลิกรากับแฟนไปยอมรับว่าตอนนี้ก็รู้สึกเศร้าในบทสนทนานะคะบางช่วงบางตอนพูดถึงสไตล์การทำงานที่นิกกี้เนี่ยมีการเล่นมุกใกล้ชิดหรือว่าหอมหัวกับสาวๆซึ่งนิกกี้ก็ยอมรับค่ะว่าไม่เคยขอโทษแฟนในเรื่องนี้เพราะมองว่ามันเป็นงานแล้วก็ด้วยความที่มีอีโก้ในฐานะการทำงานด้วยหลังจากนั้นนะคะก็เกิดดราม่าขึ้นมาโดยทางเพจอรรถรสค่ะได้มีการสรุปประเด็นนะคะดราม่าของนิกกี้กับเพจตุ๊ดรีวิวเอาไว้โดยทางฝั่งเพจตุ๊ดรีวิวเนี่ยมีการนำเนื้อหาค่ะบทสัมภาษณ์ดังกล่าวมาวิเคราะห์ในมุมมองของความสัมพันธ์ตั้งคำถามเรื่องขอบเขตระหว่างงานกับความรู้สึกของคนรักมองว่าพฤติกรรมใกล้ชิดซ้ำๆอาจทำให้คู่รักไม่สบายใจถึงแม้จะเป็นเรื่องงานก็ตามยังมีการตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าถ้ายังยึดทัศนคติว่าเป็นงานจนไม่ขอโทษหรือไม่รับฟังความรู้สึกของอีกฝ่ายอาจทำให้ยากต่อการมีความสัมพันธ์ระยะยาวโดยย้ำว่าเป็นการวิจารณ์จากเนื้อหาสาธารณะไม่ได้โจมตีตัวบุคคลค่ะจากนั้นชาวเน็ตก็ได้เข้าไปวิจารณ์นะคะพร้อมกับคอมเมนต์ต่อว่าทางนิกกี้อยู่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวนะคะถูกเผยแพร่ออกไปทางนิกกี้เองก็ออกมาแสดงความไม่พอใจค่ะโดยชี้ว่าเพจเนี่ยไม่รู้จักตัวตนของเขาจริงแต่เขียนเหมือนว่าตัดสินชีวิตส่วนตัวเขาไปแล้วนะคะนิกกี้เน้นประเด็นเรื่องต้นทุนการทำงานว่าทุกคอนเทนต์มีค่าใช้จ่ายและก็แรงงานของทีมงานในขณะที่เพจนำเรื่องของคนอื่นไปวิจารณ์เพื่อให้ได้ยอด engagement โดยไม่ต้องลงทุนอะไรพร้อมกับตั้งคำถามถึงความเป็นธรรมต่อคนทำงานซึ่งทางด้านของแอดมินเพจนะคะออกมาโพสต์ชี้แจงยอมรับว่าตนเนี่ยไม่ได้รู้จักนิกกี้เป็นการส่วนตัวและข้อความบางส่วนอาจกระทบกับความรู้สึกของอีกฝ่ายค่ะแต่ยืนยันว่าเจตนาคือการชวนถกเถียงประเด็นความสัมพันธ์จากบทสัมภาษณ์ซึ่งเป็นเนื้อหาสาธารณะพร้อมกับขอโทษอย่างจริงใจนะคะแล้วก็แสดงความรับผิดชอบด้วยการลบโพสต์ต้นเรื่องออกจากทุกช่องทางค่ะเรื่องนี้นะคะหนุ่มนิกกี้ก็ยังได้มีการพูดถึงในไลฟ์ที่แฟนๆเนี่ยมีการเข้ามาถามอีกด้วยหนุ่มนิกกี้นะคะเขาจะพูดถึงเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวเราตามไปฟังในไลฟ์ครั้งนี้กันค่ะ
เพจที่เอาข่าวไปว่าเขาว่ายังไงครับพี่จริงๆเขาไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับแต่ว่าเขาก็มาแบบว่า วิจารณ์ความรักของเราอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าพี่หม่ำได้พูดแทนความในใจไปหมดแล้ว ถ้าเป็นพี่หน่วงน่าจะหนักกว่านี้ ซึ่งผมกับพี่หม่ำอ่ะ เราก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ พี่หม่ำเขาก็เอ็นดูผม แล้วเราก็แบบพูดเล่นกันปกติอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ไม่ได้มารู้จักผมอ่ะเขาไม่ได้มารู้ว่าแบบ เขาบอกว่าเพื่อนร่วมงานที่ไหนหอมหัว ผมก็ไม่ได้ไปหอมแบบ ไม่มีกล้องอ่ะเข้าใจป่ะนั่นคือคอนเทนต์ผมสมัยก่อนอ่ะ สมัยก่อนที่ผมทำอ่ะ แล้วผมก็ไม่ได้ทำนานแล้วแต่เฮ้ยเพิ่งหอมไปเพิ่งหอมออมเชอไป ผมก็ไม่ได้หอมหัวนานแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็คิดว่าคนแบบคนเลิกกันอ่ะ มันก็เสียใจอยู่แล้วอ่ะ เออ คนเราแบบเลิกกันอ่ะ มันก็เสียใจละ แค่โดนทิ้งอ่ะ แค่นี้กูก็เสียใจพอแล้ว กูต้องมาโดนคนวิจารณ์อีกเหรอ ถูกป่ะ ประมาณนั้นแหละ ไอ้สมัยก่อนที่ทำมาเพราะว่าเราอ่ะ ก็คือ ไม่มีทางเลือกบอกตามตรงแล้วก็เป็นแบบดาราเกรดเอฟอะไรเงี้ย ไม่มีตังค์แล้วก็ไปออกรายการเขาให้ทำอะไรก็ทำเขาให้เทปละหมื่น สมัยก่อนอ่ะมันก็ต้องทำเพราะว่าถ้าเกิดไปทำอ่ะเขาก็ไม่จ้าง ก็เลยทำไปเพราะคิดว่าแบบว่าไม่มีใครดูอะไรเงี้ย เนี่ยพออายุเยอะขึ้นก็เลิกดมแล้วเห็นไหมล่ะ